จอมไพรนางพญา ประพันธ์โดยอาจารย์สิงห์ขรวงศ์จิติมา บทที่ 19 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้านี้พอทุกคนตื่นขึ้นก็ได้กินผลไม้กับน้ำผึ้งเช่นเคยเพราะสักการะกินเจจึงมีสิ่งเหล่านี้เท่านั้นถ้าอยากกินเนื้อก็ต้องเสาะแสวงจับหากินเองซึ่งพรานคมก็ยังไม่กล้าที่จะออกมาล่าสัตว์เป็นเสบียงเพราะยังหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อสิ่งลี้ลับนั้นอยู่ อิ่มหนำจากการกินเจดิบดีแล้วต่างมองหน้ากันไปมาไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนอย่างไรกันพอถูกไล่ล่ามาจนเดินหน้ากันไม่เป็นถ้าเป็นมวยก็ตั้งรับเสียจนเดินหน้าไม่เป็นแต่จะอยู่นิ่งๆไม่ได้แน่ ท่านราชบุตรวันนี้เราเดินหน้าเข้าหามันเสียทีนะครับขืนตั้งรับไปเรื่อยๆไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งเราต้องพลาดท่าเสียทีมันแน่ ภูสิทธิ์ออกความเห็น นั่นสิแต่ข้าขอบอกผู้กองกับทุกคนว่าเวลานี้เราตกอยู่ในสายตาของพวกมันอยากที่จะเดินหน้าได้แต่ละย่างก้าวของพวกเรามันจะเห็นหมดแต่เราไม่อาจเห็นพวกมันแม้คนเดียวเลยไม่รู้จะรุกฆาตอบโต้อะไรยังไง สักกรัตบอกพลางถอนใจเฮือกใหญ่ งั้นก็ลุยดอยพยับเมฆเลยสิอาจารย์ฉันจะฟัดกับมันให้รู้แล้วรู้รอบไปเสียเลยคมคายโพล่งตามนิสัยผู้เป็นอาจารย์หันควับไปทันที ถ้ามันยอมให้เจ้าฟัดซึ่งหน้าก็ดีนะสิกลัวมันจะลอบกัดเท่านั้นป่านนี้นะเรื่องราวที่เจ้าสำเร็จวิชานางพญาแมวป่าล่วงรู้ไปถึงหูมันแล้วและมันคงเตรียมการกวาดล้างพวกเราอย่างขนาดใหญ่เลยล่ะ มันจะใช้ทหารติดอาวุธจัดการกับเราใช่ไหมท่าน วงตะวันโพล่งถามตามความคิดที่เคยชิน ก็อาจเป็นไปได้พอเวลานี้ไอศูนย์เป็นใหญ่ในเมาะลำเลิงแน่นอนและมันจะต้องมีตำแหน่งใหญ่โตทางทหารด้วย อีกวิธีก็ที่มันทำกับเราตลอดเวลานี้ไงเกณฑ์สัตว์ร้ายนานาชนิดมาจัดการกับเรา สักกรัตพูดยังไม่ทันขาดคำต่างก็สะดุ้งเฮือกเหมือนกันหมด พวกเขาต่างแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าก็ต้องตาเหลือกลานเมื่อเจ้าเวหาขนาดมหึมาร่อนลงมาเสียงลมพัดกระพือปีกดังสู้ๆโดยอ้ากรงเล็บขนาดใหญ่ที่หมายคือขยุมใครคนใดคนหนึ่งในคณะขึ้นไปบนอากาศ หลบเข้าใต้ผาเงิบเร็วราชบุตรแห่งเขมรัฐสั่งการก้องแม้จะไม่มีใครสั่งภูสิทธิ์พรานขมวงตะวันทัศนัยนาตาลีและคงคายก็เพ่นอ้าเข้าใต้ผาเงิบที่นอนกันเมื่อคืนอยู่แล้ว เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเมื่ออินทรียักษ์ตนนั้นใช้กรงเล็บขนาดมหึมาขยุ่มมนุษย์ผิดโดนเหลี่ยมผาก้นหนึ่งเสียงดังโครมครามแล้วขยับปีกขนาดยาวข้างละวาเศษดึงตัวขึ้นสู่อากาศเสียงดังปานพายุพัด วินาทีนั้นพรานขมเลยลูกซองตามทันที อย่านะพ่อคมคายร้องห้ามเสียงหลงพร้อมทั้งปัดปากกระบอกปืนลูกซองของผู้เป็นพ่อให้เฉไปทางอื่น เอ็งห้ามทำไมวะนางคมผู้เป็นพ่อหันมาถามเสียงรัวเร็ว เอะอะอะไรก็ยิงดูเสียก่อนสิพ่ออะไรเป็นอะไร แล้วมันเป็นอะไรล่ะมันก็เป็นนกอินทรีนะสิไม่เห็นหรอถ้าเราช้าเพียงนิดเดียวไม่คนใดคนหนึ่งต้องติดกรงเล็บมันขึ้นไปจะให้ข้าดูอะไรมันอีกยิงแม่งลูกเดียวสิวะ ที่ฉันห้ามไม่พ่อยิงน่ะก็เพราะว่าฉันจะติดกรงเล็บมันขึ้นไปน่ะสิพ่อ ฮะเอ็งพูดอะไรน่ะนางคมคาย ฉันจะไปกับนกอินทรีดูสิมันจะพาฉันไปไหนบางทีอาจจะเจอกับพวกมันก็เป็นได้จะได้รู้อะไรเป็นอะไรดีกว่าตั้งรับอยู่แบบนี้เราต้องการรุกไม่ใช่หรือ นี่เอ็งจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอวะนางคม จริงสิพ่อทำอะไรมันก็ต้องลงทุนอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือไม่ใช่หรือพ่อพูดแบบนี้บ่อย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเว้ยพลาดท่าตายสถานเดียวแม้เองจะมีวิชาอาคมแกร่งกล้าสักเพียงใดก็ตาม ไม่ลองไม่รู้ไม่ใช่หรอพ่อ คมสักรัตนิ่งฟังอยู่รีบถามศิษย์รักทันที คมคายเจ้าคิดจะไปกับนกอินทรียักษ์นั่นทำไม ฉันเพิ่งคิดได้ว่าอาจเป็นวิธีรุกวิธีหนึ่งซึ่งเราต้องการอยู่ในเวลานี้คือวิธีตามน้ำไปกับมันไงอาจารย์ ข้าเห็นด้วยคมคายไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ได้ข่าวสารอะไรได้แต่งุ่นง่านกันอยู่แถวๆนี้ วงตะวันสนับสนุน มันเสี่ยงไปหน่อยแต่ถ้าเจ้าคิดว่าอยากลองข้าก็ไม่ขัดข้องเพราะวิชาอาคมของเจ้าน่ะไปกับอินทรียักษ์ได้สบายและมันกินเจ้าไม่ลงหรอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันนะคมคาย ฉันตัดสินใจไปแล้วพบกันใหม่นะ อีสาวจอมแสบกำหนดจิตคาถาพญาเสือโคร่งไหลเรื่อยเข้าสู่อนุสติร่างนั้นกลับกลายเป็นนางพญาแมวป่าในทันใด และกระโจนออกนอกผาเงิบเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เสียงนกอินทรียักษ์ตัวนั้นโฉบถลากลางกรงเล็บออกมา และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นางแมวป่าทะยานเข้าใส่กรงเล็บเจ้าเวหาขยุ่มไว้รวดเร็วอย่างเหมาะเหม็งสมใจนึกทั้งฝ่ายอินทรียักษ์ที่คิดว่าได้ดีแล้วและฝ่ายนางพญาแมวป่าที่ต้องการไปกับพญาเวหาจากนั้นมันก็กระพือปีกดึงตัวขึ้นเสียงดังราวกับพายุพัดกระหน่ำต้นไม้ต้นไร่ใบเอ็นลู่ไปเป็นทาง คนทั้งหกรีบออกมาจากใต้ผาเงิบแงนมองดูด้วยอาการตื่นตาตื่นใจไม่คาดคิดว่าคมคายจะกล้าเช่นนี้แต่ทุกคนก็อุ่นใจที่คมคายสำเร็จวิชาอาคมชั้นสูงร่างกายแกร่งราวหินแม้จะตกจากที่สูงลิบก็ไม่เป็นอะไร ระวังตัวด้วย คอมตะโกนบอก ใช้สมองให้มากเว้ยนางคม พานขมผู้เป็นพ่อตะโกนขึ้นไป อีสาวเปรี้ยวตื่นเต้นไม่น้อยเลยเกิดมาไม่เคยขึ้นเครื่องบินไม่รู้อยู่ที่สูงนั้นเป็นเช่นไรมาอยู่อีกทีก็อยู่ในกรงเล็บอันแข็งแกร่งของนกอินทรียักษ์ทำให้ได้บรรยากาศที่ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งเธอไม่กลัวความสูงเลยแม้แต่น้อยกลับสนุกเสียอีก สนุกจังเว้ย แต่แล้วนกอินทรียักษ์ตัวนั้นไม่ได้บินสูงอย่างที่จะเป็นมันกลับบินแค่เรียยอดไม้เท่านั้นเองแล้วรีบร่อนลงยังสันดอยใกล้ๆตรงนั้นเป็นหน้าผาสูงสีขาวมวลมองเห็นได้แต่ไกลคงเป็นรังของมันอย่างแน่นอนพอบินมาถึงสันหินซึ่งที่ตรงนั้นเป็นรังของมันจริงๆโดยที่มันใช้ไม้ขนาดใหญ่เท่าแขนผู้ใหญ่มาวางสลับกันไปมาเป็นการทำรังอย่างหยาบๆตามสัญชาตญาณของนกชนิดนี้ซึ่งไม่พิถีพิถันเรื่องการทำรังเท่าไหร่ทว่าในรังของมันหาได้มีไข่หรือลูกนกแม้แต่ฟองเดียวไม่ มันกระพือปีกอยู่กับที่ตรงรังของมันแล้วคลายกรงเล็บเพื่อปล่อยเหยื่อของมันตกลงที่รัง นางพญาแมวป่าปล่อยตัวลงไปโดยไม่แสดงอากัปกิริยาใดให้เห็นเป็นที่สังเกตว่าหล่อนขัดขืนหรือยังมีชีวิตอยู่โดยเอาว่าบริเวณนี้จะต้องมีคนอยู่และเป็นคนที่มีคาถาอาคมคอยบังคับนกอินทรีตัวนี้อยู่ เมื่อคมคายตกลงไปในรังจึงทำตัวนิ่งๆไม่ไหวติงใดๆทั้งสิ้นฝ่ายเจ้าเวหารีบกระพือปีกบินข้ามสันหินไปโดยบ่ายหน้าไปทางฝ่ายมนุษย์เพื่อจะขยุ่มมาอีก ฉับพลันสุมเสียงของคนหลายคนดังขึ้นยังเบื้องล่างทางซอกหินคมคายรีตามองดูก็ต้องแปลกใจเล็กน้อยเพราะเครื่องแต่งกายเป็นชาวมอญแน่นอนสำเนียงที่พูดกันก็เป็นมอญล้วนๆแต่สาวจอมแสบยังพอฟังออก เดี๋ยวเดียวเท่านั้นมันคนหนึ่งก็ปีนมาที่รังของนกอินทรีเมื่อโผล่หน้ามาเห็นคมคายซึ่งลืมตาดูมันจึงโวยวายเป็นภาษาบ้านเกิดแปลด้วยความว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงลูกพี่ ตายหรือยังวะ ยัง รีบพามันลงมาเร็วๆขณะนั้นคมคายกลายร่างเป็นอีกคมสาวบ้านป่าหุ่นดีทำหน้าตาตื่นตระหนกอกสั่นขวัญแขวนนอนระทดระทวยอยู่บนรังนกอินทรีปล่อยให้มอนหนุ่มนำลงไปอย่างไม่ยากเย็นนักพอมีทางขึ้นลงพร้อมสับบ่งบอกว่าพวกมันขึ้นลงเป็นประจำคมคายครุ่นคิดในใจว่าพวกมันจะต้องเป็นศัตรูของอาจารย์แน่นอนและจะต้องใช้มนตราอาคมบังคับอินทรีไปขยุ่มพวกเราแน่ๆเช่นเดียวกับผีขโมดดงมนุษย์วานอนมนุษย์หมาป่าที่พยายามทำร้ายพวกเรามาตลอดจนอาจารย์ต้องแก้ไขรอดชีวิตกันหลายครั้งหลายคราเราคิดถูกแล้วที่มากับนกอินทรีตัวนี้จะได้ข่าวสารไปรายงานให้กับอาจารย์กับทุกคนทราบเพื่อจะได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับพวกมันเสียทีต่อไปนี้จะไม่ปล่อยให้พวกมันทำแต่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป พวกเองรู้ฤทธิ์ของอีคมเสพคันคนนี้น้อยไปเสียแล้ว ในที่สุดคมคายก็ถูกพามายังตรงหน้ามันคนที่เป็นหัวหน้าซึ่งนุ่งสโรงหน้าสี่เหลี่ยมบอกยี่ห้อโจร500ชัดๆแต่มีด้วยกันทั้งหมด3คนรวมทั้งมันคนที่ขึ้นไปพาคมคายลงมา เจ้าคนหัวหน้าจงมองคมคายถามเป็นภาษาไทยเสียงแปลงหู เชื่ออะไร คมคาย สมุนทางซ้ายมือซึ่งไม่ได้ขึ้นไปพาคมคายลงมารีบกล่าวว่า หัวหน้ามังคละอีกคนนี้แหละที่เราแอบดูเห็นมันฝึกวิชาอาคมจากสักการัตข้าจำได้ไม่ผิดอย่างแน่นอน ที่แท้เจ้าหัวหน้าชื่อมังคละมันพยักหน้าหงึกงักขยับเดินเข้ามาชิดคมคายถามเสียงแปลงเหม่งที่ฟันหึงว่า เจ้าเป็นลูกศิษย์สักการัตมาใช่ไหม ใช่คมคายเชิดหน้าตอบสำเร็จวิชาอะไรบอกมาตามความจริงนะ เล็กๆน้อยๆพอไม่ให้ใครข่มเหงได้ เล็กๆน้อยๆมันแค่ไหนก็ล่ะเจ้าต้องบอกแก่เรา ก็บอกแล้วไงแค่ไม่ให้ใครข่มเหงได้ งั้นก็ลองดูมังคละว่าฉับพลันมังคละคว้าข้อมือคมคายหล่อนสะบัดพืชจนมังคละเซแซด มีพลังอาคมไม่เบานี่หว่าเดี๋ยวเจอกันในขั้นสูง <laughs> สมุนคนซ้ายมือขยับเข้าขวางไว้เสีย หัวหน้าปล่อยข้าเองข้าอยากรู้ว่ามันจะแน่สักแค่ไหน มันคนนั้นตบมือขวาเข้ากับมือซ้ายตัวเองแบบมวยเชิงโบราณหรือที่ทางเหนือเรียกว่าตบบาผาบเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยมือเปล่าทว่าคมคายกลับตั้งการ์ดแบบมวยไทยเพราะเตะต่อยกับลูกสมุนเป็นประจำเป็นสิ่งที่ถนัดอยู่แล้วสมุนของมังคละตั้งท่าตั้งทางไม่ผิดมวยโบราณและทะยานก็ชกหน้าสาวจอมแสบโดยคิดว่าหมู อ้อย มันคนนั้นกลับร้องลั่นเมื่อโดนเตะพับล่างขาหักสองท่อนในทันทีร่วงลงพื้นนอนเหยียดยาวราวกับกบถูกรถทับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดสุดแสน เอ็งตาย มันคนที่ขึ้นไปเอาคมคายลงมาจากรังนกอินทรียักษ์ตะโกนลั่นพอโกรธจัดที่เพื่อนร่วงลงพื้นยังไม่เป็นท่าเช่นนั้นมันทะยานเข้าหมายจะสับศอกคู่ใส่หน้าผากคมคายให้ใบหน้ายุบ โอ้ย มันกลับร้องลั่นตาเหลือกลานร่วงลงสู่พื้นเสียงดังอักลุกไม่ขึ้นเพราะถูกคมคายต่อยเข้าขากรรไกรขวาหักเลือดกลบปาก อะไรวะเนี่ย มังคละหลุดปากอย่างตกใจไม่คาดคิดว่าอีสาวบ้านป่าจะร้ายกาจถึงเพียงนี้อะไรจะไปเหลือพอขณะเข้าทำคมคายรำลึกถึงคาถานางพญาแมวป่าจึงทำให้กำลังฤทธิ์มาอยู่ที่มือเท้าทั้งสองข้างจึงมีพลังดุจพญาเสือตัวโต เท่านั้นเองคู่ต่อสู้ก็ไม่ผิดโดนทุบด้วยค้อนเหล็ก เอ็งสำเร็จวิชาอะไรนะ มังคละถามเสียงดังตาเบิกโต นางพญาแมวป่านะสิ ไม่เคยได้ยินมันบอกเสียงกระชากโดยไม่สนว่าลูกน้องทั้งสองจะนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่กับพื้น ก็วิชาพญาเสือโคร่งไง ฮะมังคละตาโตทะลุตาลต้ม เป็นไปได้ยังไงคนที่จะฝึกวิชานี้สำเร็จต้องเกิดวันเพ็ญพุธเท่านั้น ใช่ข้าเกิดในวันเพ็ญพุธไงแต่ข้าเป็นผู้หญิงเลยเรียกว่านางพญาแมวป่าเข้าใจหรือยัง ฉับพลันเนื้อตัวของคมคายกลายเป็นสีแดงขึ้นขนฟูออกตามหน้าตาเนื้อตัวไม่ผิดแมวแต่รูปร่างยังคงเดิมไม่เปลี่ยนท่าทางมั่นคงและเอาเรื่องเป็นอย่างยิ่ง อะไรกัน มังคละหลุดปากตาโตออกมาอย่างตกใจพร้อมทั้งกระชากมีดดาบทองแดงแหลมเปียบซึ่งเป็นมีดอาคมออกมายืนจังก้าพร้อมที่จะจ้วงแทงคมคายนั้นห้าวหาญคึกคักไม่รอช้าอยู่แล้วเธอกระโดดเข้าตะปบข่วนแบบเสือโดยความรวดเร็วเข้าที่หน้าผากของมังคละ อ้า มันร้องออกมาโดยอัตโนมัติทว่าเนื้อตรงหน้าผากของมันไม่ยอมเวอร์บ่งบอกว่ามันคงกระพันชาตรีผมมีวิชาอาคมแน่นอนไม่เช่นนั้นคงไม่ใช้มนต์สะกดสัตว์ร้ายนานาชนิดเข้าทำร้ายฝ่ายสักการัตได้ มังคละแทงสวนใส่นางพญาแมวป่าปรากฏว่าไม่ผิดแทงเหล็กมีดหมอที่ว่าแน่ๆทำอะไรไม่ได้กระดอนกลับจนมือของมังคละสถานชาเหน็บ จังหวะที่มังคละตกตะลึงนางพญาแมวป่ากางเล็บทั้ง10 นิ้วซึ่งแกร่งไม่ผิดเหล็กกล้าข่วนเข้าเบ้าตาทั้งสองของมังคละรวดเร็ว มังคละร้องขึ้นสุดเสียงล้มลงดิ้นปัดลูกตาทั้งสองหลุดติดเล็บยาวแหลมของนางพญาแมวป่าซึ่งสลัดทิ้งทันที เลือดแดงฉานทะลักออกมาจากเบ้าตาทั้งสองของมังคละ แม้จะคงกระพันเพียงใดก็มีจุดอ่อนจนได้โดยเฉพาะลูกตาทั้งสองข้างที่แท้มังคละประมาทอีสาวจอมแสบไปหน่อยโดยคิดว่าผู้หญิงนั้นไม่มีพิษสงใดๆเลยจึงต้องพบกับความพ่ายแพ้ย่อยยับ โอ้ย ฆ่าเราซะอย่าทรมานเราเลย มังคละร้องขอด้วยซุ้มเสียงโหยหวนอย่างน่าเวทนา นางพญาแมวป่าเหยียบอกมันไว้ บอกมันนะแกเป็นสมุนของใคร ถ้าเราบอกเจ้าเจ้าต้องฆ่าเราให้ตายนะ ได้แต่แกต้องไปพบอาจารย์ฉันเสียก่อนแล้วจะฆ่าให้ตายทันที เราคือศิษย์เอกของท่านอาจารย์ไอศูนย์ นึกแล้วไม่มีผิดแล้วไอศูนย์ใช้ให้มาทำอะไร ก็จัดการอาจารย์เจ้าน่ะสิ ดีงั้นไปกับฉันเดี๋ยวนี้ เท่านั้นเองนางพญาแมวป่าก็หิ้วมังคละโดยหนีไปที่เอวด้านซ้ายและลงจากสันดอยตรงนั้นและลิ้วมาหาผู้เป็นอาจารย์ทันทีวางเฉลยตรงหน้าทุกคน อาจารย์มันนี่ไงคือแหล่งข่าวที่เราต้องการทราบ ครึ่งชั่วโมงต่อมามังคละได้สตินอนแผ่หลาเลือดเปรอะเบ้าตาทั้งสองอยู่ตรงหน้านั้นมีสักการัตและทุกคนซึ่งจ้องเขม็งกันอยู่คงคายคืนร่างเดิมทุกอย่างแล้วกลายเป็นอีสาวบ้านป่าหุ่นดีตามเดิมท่าทางกวนๆเช่นเดิมด้วย อ้อย เฉลยครวญเบาๆอดีตราชบุตรแห่งเขมรัฐยืนค้ำศีรษะ มังคละเจ้าจงพูดความจริงทั้งหมดมานะแล้วเราจะช่วยจัดการเจ้าให้พ้นทุกข์ทันที ท่านสักการะต้องทำตามที่พูดนะเราเจ็บปวดเหลือเกิน ได้งั้นบอกเรามาเดี๋ยวนี้ไอศูนย์เป็นอะไรอยู่ที่ไหนสำนักพยับเมฆเป็นอย่างไรด้วย ท่านไอศูนย์เป็นผู้บัญชาการทหารมอทั้งหมดมียศเป็นพลโท ซึ่งขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางปลายเดือนจะขึ้นมาพำนักที่สำนักพยับเมฆเพราะแม่นางลีลาโสภาพร้อมลูกๆจะขึ้นมาพักผ่อนเวลานี้กำลังขึ้นมาพักผ่อนพอดี ลีลาโสภามีลูกกี่คน คนเดียวเป็นผู้หญิง ชื่อวงจันทร์ สวยมาก สวยแบบแม่นางลีลาโสภา กำลังทหารมีเท่าไหร่ที่คุ้มกันไอศูนย์ สักรัตรีบถามเรื่องสำคัญเสียไม่ยอมที่จะเอ่ยถึงลีลาโสภา มีเพียงไม่ถึง100แต่อยู่ข้างล่างมากมาย แม่ครูลีละล่ะเป็นยังไงอยู่ที่ไหน อยู่ประจำที่พยับเมฆไม่ยอมไปไหน มีค่ายกลอะไรไหม ไม่มีเพราะท่านไอศูนย์มีกำลังทหารอยู่ในมือแล้วอีกอย่างเข้าใจว่าท่านสักรัตหายสาบสูญไปแล้วเลยไม่ได้ตั้งค่ายกลใดๆไว้รอรับท่าน มันรู้แล้วใช่ไหมว่าเรากำลังจะกลับไปทวงความบริสุทธิ์และความระยำอัปรีที่ไอศูนย์ได้ทำกับข้าไว้ สักรัตถามเสียงเข้มจัด ท่านไอศูนย์เพิ่งรู้เลยส่งเรามากำจัดท่านไม่นึกว่าท่านจะได้ลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงซึ่งเก่งกล้าถึงปานนี้เรารู้ว่าท่านสักรัตบริสุทธิ์ถูกใส่ความแต่ทุกอย่างมันสายไปเสียแล้วพอท่านไอศูนย์เป็นใหญ่ทุกคนจึงต้องสยบแทบเท้า ใครอยากถามอะไรก็ถาม อดีตราชบุตรแห่งเขมรัฐเปิดโอกาสให้ทุกคนถามในสิ่งที่อยากรู้ต่อเฉลยศึกที่ถูกควักลูกตาออกทั้งสองข้าง วงตะวันปากไวถามก่องไข่เอ็งเป็นลูกน้องหัวกะทิของไอศูนย์ใช่ไหมวะ เราเป็นศิษย์เอกท่านไอศูนย์ ทำไมสู้นางพญาแมวป่าไม่ได้หรือวะ อย่าว่าแต่ข้าเลยท่านไอศูนย์ก็ไม่แน่ว่าจะสู้ได้ถ้าไม่ใช่เล่ห์เพทุบายเขาช่วยนางพญาแมวป่าตัวนี้เกิดวันเพ็ญพุธแน่นอนวิชาอาคมแก่กล้าถึงที่สุดเช่นนี้ เอ็งใช้มนตราบังคับนกอินทรียักษ์มาขยุ่มพวกข้าใช่ไหมวะพรางขมถาม ใช่ ออกไปทำไมวะ ข้าทำลาย แล้วมนุษย์หมาป่าพวกนั้นล่ะพรางขมถามอีก ฝีมือเรา นาตาลีถลันเข้ามาถามเสียงรัวเร็ว มนุษย์หมาป่าพวกนั้นอยู่ที่ไหนบอกฉันมาเร็วๆหุบมลางดง อยู่ที่ไหนอเมริกันสาวถามอีก ก็หุบมลางดงห่างจากที่นี่ไปทางทิศเหนือราวๆ8 ม่อนดอยเดิน2 วัน 2 คืนเป็นหุบลี้ลับใครก็เข้าไปไม่ได้ และทำไมเองเข้าไปได้ล่ะพรางขมถาม เราใช้มนตราเรียกมันออกมาต่างหาก โอ้ยเราเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วฆ่าเราเร็วเถอะ มังคละวิงวอน เองยังตายไม่ได้แมมจะถามอะไรอีกไหมพรานขมบอกนาตาลีถามในสิ่งที่ต้องการรู้ เธอเห็นคนขาวที่เป็นผู้ชายไหม เห็น เขาอยู่ที่ไหนบอกมาเร็ว นาตาลีดูมีความหวังขึ้นมาทันตาเห็น เราเห็นเมื่อ2 ปีก่อนจากนั้นเราก็ไม่เห็นอีกเลยฝรั่งคนนี้เป็นขี้ยาไม่น่าเลื่อมใส เราไม่ใส่ใจด้วยนาตาลีหันมาทางร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์ ผู้กองผู้กองฉันได้ข่าวคราวของเจมส์แล้วดีใจอะไรเช่นนี้คุณช่วยซักถามให้ทีร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์ขยับมาตรงหน้าเฉลยตากลงโบเลือดทะลักแดงฉานทั่วตัวก้มลงถาม พวกแกจับฝรั่งชายไว้ใช่ไหม ใช่มันเข้าไปเล่นยาในเขตของเรา พวกแกไม่ได้ฆ่าแน่นะ เปล่า แล้วข้าจะเชื่อได้ยังไงก็ท่านไอศูนย์ไม่ให้ฆ่าใครจะกล้าแตะต้องล่ะผบ.ร้อยหนุ่มหัวคิ้วกระตุก ทำไมไม่ให้ฆ่า เราไม่ทราบเพราะอยู่หน่วยบูไม่ใช่หน่วยปุน นาตาลีน้องชายคุณไม่ตายแน่แล้ว ค่ะฉันดีใจที่สุดเลยผู้กอง ส่วนจะอยู่ที่พยับเมฆในฐานะอะไรนั้นเราจะต้องบุกเข้าไปหาคำตอบเอาเองที่พยับเมฆภูสิทธิ์ว่า ค่ะถึงไหนถึงกันอยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่พาฉันมาจนถึงขั้นนี้ได้เบาะแสของเจมส์จนได้อเมริกันสาวแสดงออกถึงความดีใจสุดขีดจากนั้นสักการะเข็นข่าวคราวพยับเมฆเป็นการตบท้ายแล้วจัดการกับเฉลยศึกด้วยการสวนก้นด้วยไม้แหลมพอมังคละมีวิชาอาคมสูงส่งยิงฟันไม่เข้าแน่ ศิษย์เอกของไอศูนย์ร้องลั่นวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างในที่สุด 30 ปีที่ผันผ่านหมู่บ้านพยับเมฆเมื่อก่อนโน้นเป็นที่ตั้งของสำนักพยับเมฆอันเป็นสำนักแห่งวิชาอาคมอันเลื่องชื่อว่ากันว่าศิษย์จากสำนักแห่งนี้6 คนอย่างน้อยจะยิงฟันแทงไม่เข้าเป็นพื้นฐานที่ธรรมดาที่สุดศิษย์วิชาอาคมสูงขึ้นอีกนิดคือเรียกลมเรียกฝนได้และสูงที่สุดคือผู้ที่สำเร็จวิชาพญาเสือโคร่งซึ่งมีพละกำลังดุจพญาเสือกระโจนโลดลิ้วขึ้นสูงนับ10 วาเนื้อหนังแกร่งดังเหล็กกล้าศาสตราวุธใดๆกินไม่ลง มังคละนั้นเป็นศิษย์เอกของไอศูนย์จึงสามารถเรียกลมเรียกฝนได้ซึ่งรวมถึงบีบบังคับสัตว์ร้ายนานาบรรดาที่มีในป่าด้วยมนตราให้เชื่องดุจแมวบ้านให้ทำอะไรผู้ใดก็ได้ซึ่งมังคละได้บังคับสัตว์ร้ายกระทำต่อสักการะและคณะตลอดมาตั้งแต่ต้นแม้แต่เรียกพายุหมุนทำให้ลีน่าเฮวิทหายขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับสัมภาระทั้งหมดของคณะนี้ นับว่ามังคละเป็นศิษย์เอกของไอศูนย์ผู้เก่งกล้าทว่าพบเจอกับนางพญาแมวป่าศิษย์โทนของสักรัตนั้นยกเดียวเท่านั้นตาบอดทั้งสองข้างนั่นบ่งบอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือเก่งยังมียอดเก่งอีก พลโทไอศูนย์ผู้บังคับการทหารภาคพื้นตะวันตกซึ่งเป็นชนเผ่ามอญทั้งหมดมีศูนย์กลางทหารอยู่ที่เมาะลำเลิงณเวลานี้เขากลายเป็นชายผิวสีทองแดงพุงพลุ้ยใบหน้าสี่เหลี่ยมเคราดกหน้าหนาตาโตไว้ผมทรงลานบินอยู่ในชุดทหารสนามสีเขียวนั่งสีหน้ามีแววกังวลที่หน้ามุกบ้านพยับเมฆซึ่งเขามาพักผ่อนประจำปีกับครอบครัว พันตรีสมินจงนายทหารคนสนิททำการคำนับนิดหนึ่งแล้วขยับคลางเข้าไปกระซิบกระซาบ ท่านแม่ทัพท่านมังคละกับสมุนสองคนถูกฆ่าตายเสร็จแล้วทหารลาดตระเวนของข้าพเจ้าพบศพที่ชายแดนด้านเวียงแหติดกับเมืองคองครับผม ฮะผู้พันว่าอะไรนะ ท่านมังคละกับลูกน้องถูกฆ่าตายแล้วครับผม ไม่ไปได้ยังไงมังคละแก่กล้าวิชาอาคมรองจากข้านะขนาดมังคละยังถูกฆ่าคนฆ่าก็ต้องเป็นยมทูตเท่านั้นนะสิ พลโทไอสวนเสียงดังคับบ้านตาโตทุกไข่ห่าน ตามเนื้อตามตัวไม่มีร่องรอยการถูกกระสุนปืนแต่อย่างใดแต่ดวงตาทั้งสองข้างของท่านมังคละถูกควักออกไปครับผม บัดซบที่สุด ผู้พันอย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของ ไอศูนย์ยั้งคำว่าสักรัตไว้เสียพันตรีสมิงจงเหลียวซ้ายเลขวากระซิบกระซาบว่า ข้าพเจ้าว่านอกจากสักรัตแล้วจะมีใครมีวิชาอาคมถึงขนาดนี้เหรอครับท่าน นี่แสดงว่ามันฟื้นฟูวิชาอาคมถึงขั้นสูงสุดได้เหมือนเดิมแล้วสิแต่ไม่น่าเป็นไปได้ตอนนั้นข้าทำลายวิชาอาคมมันย่อยยับจนมันกลายเป็นไอคอมไปแล้วแถมถูกทุบตีจากคนในสำนักนี้จนบอบช้ำไปหมด ท่านแม่ทัพอย่าลืมนะว่าร่างกายมันพิการก็จริงแต่สมองมันไม่ได้พิการไปด้วยมันเรียนวิชาพญาเสือโคร่งรุดหน้ากว่าท่านหลายขุมเพราะฉะนั้นมันจะต้องไปฟื้นฟูวิชาพญาเสืออีกไม่เช่นนั้นมันคงไม่กำจัดท่านมังคละลงได้ ถ้าแบบนั้น ผู้พันสั่งการทหารบนหมู่บ้านบนดอยแห่งนี้ทุกคนให้เตรียมตัวให้พร้อมคนแปลกหน้าที่ขึ้นดอยมาให้จับไว้ทั้งหมด ข้าพเจ้าสั่งการไปแล้วครับผม ดีดูซิมันจะกล้าขึ้นมาไหมหรือเก่งแต่ก่อกวนอยู่ตามชายแดนไทยเท่านั้น ไอ้สวนกำหมัดแน่น ท่านแม่ทัพครับข้าพเจ้าหวั่นใจยังไงบอกไม่ถูก ผู้พันหวั่นใจอะไรพูดมาตามตรงสิ ข้าพเจ้าก็บอกไม่ถูกที่แน่ๆเมื่อกี้ข้าพเจ้าเข้ามาข้าพเจ้ามองไม่เห็นศีรษะท่านแม่ทัพ เฮ้ยจริงหรอผู้พันไอศูนย์เสียงดังลั่นตาถลนโปน จริงๆครับผมข้าพเจ้าไม่กล้าพูดพล่อยๆหรอก แย่ละสิงั้นข้าจะเข้าห้องสืบชะตาต่ออายุเดี๋ยวนี้แหละห้ามใครเข้าไปรบกวนข้าเด็ดขาดนะผู้พัน รับปฏิบัติครับผม จากนั้นพลโทไอศูนย์รีบเปลืองชุดทหารสีเขียวออกชำระกายจนสะอาดสะอ้านนุ่งขาวห่มขาวและเข้าห้องที่หน้ามุกอันเป็นห้องที่ไอศูนย์มาที่พยับเมฆจะต้องเข้าไปนั่งสมาธิฝึกวิชาอาคมต่างๆเสมอๆเป็นเวลา30กว่าปีมาแล้ว ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่ติดตามคลิปจากช่องน้าชูสำหรับคลิปหน้าจะเป็นบทสรุปสุดท้ายของจอมไพรนางพญากันแล้วติดตามรับชมกันนะครับ